ติดบ่ ติดบ่
เดี๋ยว ทีเดียวพ่อ
ติดแล้ว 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 ติดแล้ว
ใจเย็น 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 โยก จั่ว บอกว่า
จั่ว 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 จั่ว
โอ้ ปลานี่อย่าไปใกล้เด้อ ปลาเจ็บเด้อ
ว้า
เอา คือมันออกไป
ปลาขี้เหี้ย
ว่าเอา เอา คือออกไป โอเค โอเค
นี่ตัวงามดีครับ
นี่งามครับ ไปดูขา ขา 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 นี่เลย ไม่ต้องเสีย
นั่นจะถูกแล้วรอมันขึ้นอีก
เออ รอบนึง ออกจากเข้ามาทันที เข้ามาลงไกลๆ ของจริงเนี่ย
มันตื่นก่อน
ตื่น ใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ย งามเลย
อย่าบอกว่าของแท้ไหม
โอ้
ที่ตะไคร้ได้หั่นต้มน้ำเยอะตรงไหน นี่ นั่น เนี่ยของแท้ ดีนะ ตาไว้มองเห็นมาฟังอยู่ โอ้โห ไม่ต้องไปใช้ มาเต็มที่เลย
ที่มาเดี๋ยวฮะ
ขานี่ ไอ้ เนี่ย อะไรเนี่ย ปวดนอนห้องเลยล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ปลาปิรันย่านี่
พอแล้วเหรอ
เอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึง
เอาอีกรอบบ่
อีกรอบนึง อีกรอบนึง เดี๋ยวรอบนึง